มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลังจากที่เมื่อคืน
ครับ
ไม่ใช่เมื่อคืนถึงเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่า
คุณตุ๊กเคยมาอธิบายให้เราฟังนะครับถึงสูตรเขาเรียกว่าสูตรคูณสุขนะครับแล้วก็สปาอารมณ์กันไปแล้วเนี่ยล่าสุดพวกเธอได้ไปจัดสปาอารมณ์มาเรียบร้อย
ครับ
เรามาพูดคุยกับตุ๊กกับคุณเก๋กันเลยดีกว่าและขอต้อนรับอีกสาวที่ไปร่วมทำสปาอารมณ์มาด้วยนะครับไปทำมาจนอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะครับจากจากหมีขวิดกลายเป็นหมีสดใสร่าเริง
ใช่ครับบอสครับ อ่าถูกต้อง
นะครับซ้อหมีซีดารานะครับอรุณสวัสดิ์ครับซ้อ
สวัสดีครับอ๋อ
อ่า อาทวนให้คุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูรายการเราครั้งที่แล้วหน่อยดีกว่าสปาอารมณ์คือ
สปาอารมณ์คืออีกแล้วอธิบายยากก็คือจริงๆแล้วเป็นกระบวนการขับเคลื่อนความสุขวิธีหนึ่ง
ครับ ครับ
โดยการบำบัดความเครียดเรียนรู้ภายในของตนเอง ค้นพบว่ามันง่ายสุดเลยเรียนรู้ตัวเองแล้วรอบข้างมันจะเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น
ต่างยังไงกับนั่งวิปัสสนานั่งสมาธิเข้าวัดต่างไงฮะ
ก็เหมือนเราเดินไปคนละทางค่ะแต่ปลายทางเดียวกันเหมือนกันแต่อันนี้อาจจะง่ายแล้วก็เข้ากับจริตโดยเฉพาะ
อ่า
คนในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าบางคนที่แบบว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีศาสนาอะไรนับถือแบบไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราคลายเครียดได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนคนเราบางทีเราร่างกายเราเนี่ยต้องการอาหารนะคะ
ครับ
อันนี้อารมณ์เราก็เหมือนกัน
ประโยชน์สูงสุดของมันคือ
ก็เพื่อ เข้าใจเข้าใจนะคะเข้าใจความทุกข์ยอมรับความทุกข์และหาความสุขได้ง่ายง่ายง่ายจริงๆง่ายขึ้นเรื่อยๆง่ายจนรู้สึกว่าอะไรความสุขมันง่ายอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือบางครั้งวิธีอื่นๆบางทีอาจจะไปคนเดียวแต่อันนี้เราไปด้วยกันเรามีความสุขเราไปพร้อมๆกันแล้วบางที
ครับ
เรื่องราวของคนอื่นมันสามารถสัมผัสสะท้อนมาที่ตัวเราได้ค่ะเราบางทีเราเรียนรู้จากเรื่องของเพื่อน
อืม
อ่า
อืม
แล้วมันมีการ sharing เรื่องของกันและกันด้วยคือจับเป็นกลุ่ม
แล้วเราก็ได้อะไร ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าเล่าว่าแบบความแบบมีความรู้สึกยังไงความสุขความทุกข์อะไรแบบเนี้ย
อ่า
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย
ก็
เออที่บ้านเขาไม่มีน้ำกิน
นางกำลังมาเล่นน้ำสงกรานต์ยังมีความสุข
ที่บ้านนี่ไม่มีน้ำไม่มีน้ำกินนะน้องภูมิ
นางกำลัง เมื่อกี้หมูปิ้งเสร็จแล้วกินน้ำต่อใช่ไหม
เขาเขาเก็บแก้วไม่ได้เป็นแก้วสปอนเซอร์อืม
เออ
เอออาหารออกหารออก
อ่า
แหม
อย่างที่อย่างที่คุณตุ๊กบอกค่ะว่าอย่างที่แบบอย่างอย่างซ้อหมีไปมาเนี่ยเห็นไหมคะอย่าง
ใช
ครับ
บางมุมที่แบบเราไม่เคยรู้จักพี่เข็มมาก่อนเคยเจอพี่เข็มว่าพี่เข็มนะคะ
่
ครับ
ค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าพี่เข็มมีมุมที่อ่อนโยนมาก
ถูกต้องค่ะอ่อน
เขาเป็น
ๆระหว่าง
หยอด
พี่เลี้ยงเด็ก
เออระหว่างที่พวกเรากำลังบอกว่านั่งสมาธิกัน
ช่วยดู
ตอนเช้าๆกันเนี่ยนะคะ
ครับ
พี่พี่เข็มเนี่ยก็ไปสามารถพาน้องภูมิน้องแพรวนี่ไปเลี้ยงแกะได้
ใช
อ๋อเหร่อ
ไปให้อาหารแกะ
เลี้ยงแกะนี่คือสัตว์จริงๆนะคะคือเป็นแกะนะคะไม่ใช่ไม่ใช่สอนให้เด็กโกหกนะคะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนถามนิดแล้วอย่างเข็มเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เข็มเอออย่างอ่ะเก๋เนี่ยมีปัญหาอะไรอ่ะ
เก๋
จริงๆต้องบอกเก๋ไปด้วยความอยากรู้มากกว่า
อืม
เพราะอย่างที่หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าอย่างที่เก๋เคยชมเชยเพื่อนเสมอว่าตุ๊กเนี่ยเขาไม่ใช่คนเก่งแต่เขาเป็นคนเข้มแข็ง
เออ ครับ ครับ
และกว่าที่เขาจะมาถึงจุดเข้มแข็งได้เนี่ยเขาทำได้อย่างไร
ครับ
บางครั้งก็บอกว่าสวดมนต์บ้างอะไรบ้างจริงบางคนไม่เข้าใจบางทีภาษาธรรมะอาจจะยากเกินไป
ครับ
อ่า
อันนี้ต้องบอกเป็นภาษาเขาเรียกภาษาพูดภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆซึ่
ใช่ปะ ใช่
ครับ
งคนเรามีความทุกข์เหมือนจะต้องแบ่งปันให้เพื่อน
อืม
อีกคนหนึ่งฟังหรือบางคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเรื่องของเขาเล่ามาเสร็จมาสะท้อนถึงเรื่องเราเหมือนเราคล้ายคลึงกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่าอ่า
จริงๆแล้วตุ๊กจะเน้นว่ามันมันไม่ใช่ปัญหาจริงนะจะบอกว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วค่ะทุกวันนี้ทุกคนกินข้าวแต่ทุกคนไม่ได้ให้อาหารใจเลยอะ
ครับ ครับ
ใช่
อืม
แล้วเวลาทุกคนเกิดปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากเรื่องราวของการคิด
ครับ
พอมีปัญหาก็คิดซ้ำๆแล้วก็คิดเข้าไปอีกก็ปัญหาก็ไม่จบอะค่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำ
บางครั้งมันมีมันมีปัญหาจากการคิดลองมาใช้ใจ
อ่า
เรามาใช้ใจเรามา
อ่า
ครับ
ดูใจกลับมาดูอารมณ์ของตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
แต่แต่ผมก็สังเกตผมก็สังเกตอ๋ออ๋อ ผมแต่ผมสังเกตว่า
เอาใจไม่ถูก
เขามากเลยอ่ะพี่วูดดี้
แต่บ้านเดียว ผมอ๋ออ๋อ
ไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้มาพ่อมาพ่อไม่เอาลูกมา
ผม
หาพ่อพ่อ
อ๋อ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 
ไม่เอาลูกไม่เอามาพ่อลูก
อ๋ออ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะ
อืม
โอ้
ไม่เอาลูก
เด็กเด็กไม่ไหวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนถามซ้อมอีก
ไป ผมสังเกตก่อน
ครับได้ครับบอส
ว่าคุณเก๋ชลดา
อ่า
อืม
เหมือนพูดช้าลงเหรอ
เออ
หรือเปล่า
คือต้องบอกจริงๆแล้วยังไม่ได้นอน
ดึกหรือเปล่าอ๋อ เขาบอกเมื่อคืนดึกบอส
นางไม่ได้นอน
อ๋อไม่ได้นอนแล้วคืนเบลอ
นางไม่
ไม่ใช่ต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกใจเย็นคือเมื่อกี้คุณตุ๊กพูดประโยคนึงเก๋ๆเห็นด้วยนะคะบางทีเวลาคนเราอยู่ในสังคมร่วมกันแม้กระทั่งกับในที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราหมดแต่โทษคนอื่นว่าทำไมทำไมตัวนี้ใส่อย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมเราอึดอัดคือเราหมดแต่โทษคนรอบข้าง
เออ
อืม
คือเราบางทีเราเริ่มดูที่ตัวเองไปมันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนถ้าเกิดเราไม่สามารถปรับให้ทุกคนคือไม่สามารถคนเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจเราได้เรา
ครับ แก้คนอื่น
เออ
ก็ต้องแก้ที่ใจตัวเองก่อนว่าเออเราต้องอยู่อย่างเข้าใจคนนี้เขานิสัยอย่างนี้นะเราก็ต้องยอมรับส่วนที่เขาเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ต้องมีข้อดีอื่นที่มาชดเชยแบบนี้ได้หรือถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกว่าข้อดีของเขามีแล้วมันสู้ข้อเสียเขาไม่ได้เราก็หลีกห่างจากคนนี้ไปมันก็ง่ายมากชีวิตมันง่ายมากไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะ
อืมเพราะ
เพราะฉะนั้นต้องรู้หลบหลีกให้เป็น
ผมว่ามันดีนะเพราะว่าผมว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเพื่อโทษคนอื่น
ครับ อ่า
จริงค่ะ
อะไรก็ตามเนี่ยเธอผิดฉันผิด
โทษฟ้าโทษลมโทษ
ใช่
ใช
พระเจ้าโทษ
่
แต่เราไม่เคย
อะไรโทษชะตา
ไม่ได้บอกให้โทษตัวเองแต่เราไม่เคยมองตัวเองว่าถ้าเราแค่ปรับความคิดหรืออารมณ์เราเนี่ย
อ่า ใช
ไม่แต่อย่างหนึ่ง
่
แล้ว
คือไม่ต้องโทษค่ะจริงๆแล้ว
เออ
เราชินกับการตัดสินทุกอย่างมากไม่
เออ
อืม
ต้องตัดสินด้วยไม่ต้องมีคนถูกคนผิดเลยทุกอย่างมันเป็นไปเพราะมันต้องเป็นไปอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยอมรับแล้วอยู่กับมันได้
ใช่ครับบอล
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
อย่างเวลาแจ็คไม่มาจัดรายการหลายวันผมไม่เคยโทษ
เราก็ใช่ไม่
เราไม่เคยโทษเราแค่เข้าใจว่าคนบางคนเขาเขา
เขาต้องเขาก็มีปัจจัยต้องใช้
เขาไม่ปัจจัยต้องใช้
เขาฮอต
แล้วก็วูดดี้
เขา
อ่า
ก็เลย casting บอกพวกพิธีกรมาเสริมหน้าใหม่
ถูกต้อง
standby ไว้เลยเออ
เออแล้วเขาก็ไม่ไม่มีความกตัญญูไง
ใช
ใช่ไหมครับเราก็เราปั้นมาซะดิบดีให้เขาโด่งดัง
่
โอ้ย
เขามีหนังมีละครมีอีเวนต์เยอะแยะแต่คนถ้าไม่กตัญญูเราก็มองว่าเออก็เด็กไม่กตัญญู
เออมันก็
โอ้
แล้วก็เข้าใจ
ลำบากเนอะเออ
ใช่ไหมเราก็เข้าใจ
ใช่
ไม่แต่ว่า
แล้วเรา
เนี่ยคุณวูดดี้ถูกต้องแล้วคุณวูดดี้ถ้ามาสปาเราแบบนี้นะคุณวูดดี้จะใจกว้างกว่านี้คุณวูดดี้ก็จะอ่ะอยากอยากจะมาวันไหนก็มาแต่ให้เงินเท่าเดิมไม่มาก็ยังให้อยู่
เออ เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ซ้อดูนิ่งลงอาจจะเป็นเพราะว่าไปแล้วก็คือ
ใช่คือทุกอย่างมัน
เพ่ออะไรซ้อ
เลี้ยงเด็กเหนื่อย
จะเป็นเหมือนแบบ slow life คือทำให้ชีวิตเราช้าลงคือไม่ต้องรีบก็ได้
อืมคือ slow life
เออ
จริงๆนะเออแล้วคือได้อยู่กับธรรมชาติ
ผมว่าใครที่ฟังอยู่ที่บ้านเนี่ยซอคงอยากจะไปร่วมครั้งหน้า
อืม
จะมีครั้งต่อไปอีกไหมครับ
เร็วๆนี้แล้วค่ะ
อันเนี้ยใช่สปาลมเป็นกระบวนการเรียนรู้ภายในและขับเคลื่อนความสุขแต่
ดีใจมาก
ครับ
เราพ่วงกับการทัวร์แล้วก็ไปเที่ยวด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราก็สนุกกับการไปเที่ยวเนอะครั้งต่อไปทัวร์สปาลมนะคะจัดที่บ้านตุ่มรีสอร์ทจังหวัดจันทบุรี
อืม ครับ โอ้ สวยมาก
อ๋อ
ใช่
บ้านพี่ตุ่ม
อาตุ่ม
ค่ะ
ชลิต
อาตุ่มอา
วันที่
ของอาตุ่มจริต
ตุ่ม
ยี่สิบของอาตุ่มของพี่แนนพี่น็อต
อ่า
ใช
อ่า
ครับ
ยี่สิบ
่
พี่น็อตยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมก็เบอร์ที่ขึ้นข้างหน้านี้ติดต่อได้
อ่า
ติดต่อนี่ได้เลย
เลย
อ่า
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบมกราคมแล้วก็
อ่า นี่นี่
ส่วนหนึ่งของบริษัทสูตรคูณสุขนะคะที่เป็นบริษัทที่จัดอันนี้ค่ะส่วนหนึ่งเราก็จะมีการเรียนรู้เรื่องของคอร์สเด็กคอร์สเยาวชนอะไรต่อๆ
ครับ
ครับ
ไปด้วยอะค่ะ
อืม
อืม
ต่อจากนี้ไป
นะครับถ้าถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าบางทีอยากจะค้นหาความสุข
ค่ะ
ครับ
แต่มีความรู้สึกว่าเข้าวงเข้าวัดนั่ง
ง่าย
อืม
วิปัสสนามันยากเกินไปเนี่ยลองดูทางเลือกแบบนี้ดู เพราะว่าปลายทางก็จะเหมือนกัน แต่แต่ว่าการเอ่อปฏิบัติเนี่ยก็มันจะมีกิจกรรมอะไรมากมายนะ
อ่า
ๆคือเหมือนเดินสายกลางอะเนอะ
ครับสูตรคูณสุข สูตรคูณสุข ดอท คอม นั่นเองนะครับ